แจกพิกัดร้านปิ้งย่างเกาหลีบริเวณประชาอุทิศทุ่งครุ เรามาที่ร้าน sunseouls นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณถ่ายรูปของเขานะ และข้างในก็จะเป็นเต็นท์แดงแบบนี้ มีเมนูให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ สิ่งที่เราเลือกนะคะก็คือ คอหมูสไลด์ราดซอสมิโซะ แล้วก็สันคอหมูราดซอสโกจูจัง อันนี้เป็นบัตเตอร์เบียร์นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นปีกไก่ทอดซัมจัง ก็เป็นเครื่องเคียงนะคะ มีให้หนึ่งชุดแต่ว่าขอเพิ่มได้นะ ส่วนนี้เรามาลองชิมเครื่องเคียงกัน แครอทกรอบมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นกิมจิ กิมจิเขาค่อนข้างจืดนะคะ ไม่ได้มีรสเปรี้ยว และนี่คือบัตเตอร์เบียร์ บัตเตอร์เบียร์ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เป็นคาราเมลโซดาราดด้วยฟองวิปครีม เด็กๆสามารถทานได้นะ ดูสิ นี่เป็นซอสซัมจังแล้วก็โคจูแจวค่ะ อาหารมาแล้ว เตรียมตัวย่างกันเถอะ นี่ลงไปย่างเลย ตัวนี้เป็นหมูสไลด์นะคะ ส่วนนี้เป็นสันคอหมูราดซอสโคจูจัง ย่างไป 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 นี่นะคะ เราก็จะลองกินแบบเกาหลี อ้าย กินไม่ได้ ต่อไปเราก็จิ้มซัมจัง ดูซิว่าจะอร่อยหรือเปล่า อร่อยมากเลย อันนี้เราก็กินกับข้าวนะคะ ข้าวที่นี่อร่อยมากๆเลย พี่เขามาเปลี่ยนกระทะให้ด้วย ส่วนนี้เป็นไก่ทอดนะคะ ถึงพริกไทยมากๆเลย ต่อไปเราจะมาลองกินวิธีกินปีกไก่ เรามาดูกัน จะกินได้ไหม อ้าว กินไม่ได้นะครับ ไม่ใช่นะ ต้องกินอย่างนี้ นี่ ทำแบบนี้ แล้วก็ง่ำ ต้องกินแบบนี้นะคะทุกคน บัตเตอร์เบียร์ก็หมดแล้ว ส่วนค่าเสียหายวันนี้ 756 บาทค่ะ ใครอยู่แถวนี้ว่างๆก็แวะมากินกันนะ